สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีเกี่ยวกับการ การทำงานของ Windows ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาไป ตั้งค่าต่างๆของ Windows นะครับหรือการใช้งานต่างๆที่ เครื่อง จะสามารถทำกันต่อไปได้นะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการลง Windows ด้วยนะครับนะ แต่ณที่นี้ก็จะให้ดู การตั้งค่าต่างๆนะครับของ Windows นะครับ ไปที่ Start ครับ ตัวนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ Setting หรือการตั้งค่านะครับ ซึ่ง Windows สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ทุกครั้งการใช้งานของเราต้องมีการอัปเดต นะครับ ก็เข้าไปที่อัปเดตนะครับ แล้วก็มาที่ Update Security นะครับหรือการอัปเดตความปลอดภัยนั่นเอง นะครับ ก็เข้ามาในนี้นะครับ Update Security นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาไทยก็คือ นะครับ การปรับปรุงและความปลอดภัยนะครับ กดเข้าไปครับ นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับนะก็จะ ระบบจะถามหา Windows Update นะครับ นะ Windows Update ในที่นี้ก็คือเขาให้เราอัปเดตนะครับ นะครับก็จะให้เราอัปเดตอะไรต่างๆซึ่งในการอัปเดตในตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องมี Wi-Fi ด้วยนะครับ นะจะต้องมี Wi-Fi ตรงนี้ครับนะ ตรง Desktop เนี่ยนะครับ taskbar เนี่ยนะครับตรง taskbar นะครับนี่ก็ตรง taskbar นะครับจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วย ถ้าเน็ตเราแรง ก็ อยู่ที่เน็ตของเรา นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เรากดเข้ามาใน ในตัว Update Security หรือการปรับปรุงอัปเดตความปลอดภัยเนี่ยนะครับให้กดเข้าไปที่คำว่า ตรวจ หา การปรับปรุงหรือ อัปเดตนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้นะครับระบบ Windows หรือคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะหาปัญหานะครับเห็นนะครับก็จะมีเครื่องหมายตกใจเพราะพบข้อผิดพลาดนะครับ นะครับก็ลองลองใหม่นะครับ เราก็ลองใหม่นะครับ นะ นะครับทีนี้เราก็รอนะครับ อลอง คือ นะครับนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับแล้วก็ อันเนื่องจากเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็คือ นะครับการอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะอัปเดตใหม่เราไม่ได้แล้วเพราะว่าได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับอ่านี่คือผ่านพ้นไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ มาอัปเดตนะครับนะ อ่าสำหรับ อุปกรณ์นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ก็จะเกี่ยวกับพวกบลูทูธนะครับนะแล้วก็ นะ สักครู่นะครับ นะพวกบลูทูธนะครับนะบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ เอ็ม พี สาม นะครับถ้ามันเป็น off นะครับมันเป็นถ้ามันเป็น off อย่างนี้ให้กด on นะครับหรือกดเปิดนะครับ นะ แล้วก็ ถ้าเราจะเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเราก็กดมาที่บวกนี้นะครับ นะ กดมาที่บวกแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวนี้ครับนะบลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่าอะไรต่างๆเครื่องสูงเครื่องเสียง ที่มัน ต่อด้วยบลูทูธนะครับให้มาเปิดตัวนี้สำหรับ ตัวนี้นะครับนะ นะครับ แล้วก็ด้านข้างซ้ายมือนะครับก็จะมี บลูทูธและอุปกรณ์อื่นๆนะครับเครื่องพิมพ์และ สแกนเนอร์นะครับแล้วก็เมาส์นะครับ แผงสัมผัสนะครับการพิมพ์ ปากกาและ Windows นะครับ Video Link นะครับ นะครับแล้วก็เล่นอัตโนมัตินะครับ ไอ้สิ่งพวกนี้เรา ไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าตัวเครื่องถูกตั้งไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากไปตั้งค่าก็ อันนั้นก็คือสิทธิ์ของเรา เราจะไปตั้งยังไงก็ได้นะครับ สำหรับภาษานะครับก็มาที่นี่ครับ นะครับ language and time หรือ ภาษาและเวลานั่นเองนะครับนะ แล้วก็ ถ้าเราจะตั้งค่าเป็น แป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับเราจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยไว้ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ นะครับ แป้นพิมพ์หรือต่างๆนะครับ หรือกดภาษาตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ภาษาตัวนี้นะครับเป็นจะจะเป็นการเปลี่ยนภาษาทั้งระบบเลยนะครับนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับนะครับเนี่ยทั้งระบบเลยนะครับ จะเปลี่ยนภาษาทั้งระบบเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ณที่นี้ผมใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนะอ่าอันนี้ก็คือพวกแป้นพิมพ์อะไรเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ตั้งค่าไปเลยนะครับนะจากนั้นนะครับ เราจะตั้งเป็นภาษาอะไรเราก็เข้าไป เข้าไปบวก กดบวกเข้าไปนะครับนะอันนี้คือสำหรับการตั้งค่า Windows สิบ Pro นะครับ แล้วก็วิธีการดู Product Key หรือวิธีการเช็ครหัสผลิตภัณฑ์ของเครื่องของเรานะครับนะวิธีการเช็ครหัส Product Key นะครับนะไปที่ This พี ซี นะครับ แล้วก็คลิกขวาไปที่ Property หรือคุณสมบัตินะครับ หลังจากที่เราเข้ามา Property คุณสมบัติแล้ว ระบบก็จะเด้งมาที่การตั้งค่าหรือ Setting นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเช็คนะครับ ก็คือรุ่นของเราก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับนะก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับ อันนี้ตัวนี้คือรหัส Product Key นะครับ ตัวนี้นะครับนะจดไว้ได้นะครับ นี่คือรหัส Product Key ของเรานะครับนะนะครับ ทุกครั้งถ้าเรา ถ้าเราทำอะไรนะครับ ให้เราคัดลอกรหัส Product Key ตัวนี้นะครับนะครับ ไปใส่ในเว็บไซต์เพื่อมาตรวจสอบนะครับ นะครับอ่านี่คือรหัส Product Key นะครับ อันนี้คือรหัสอุปกรณ์นะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เราติดตั้งนะครับนะครับ อันนี้คือ ROM นะครับ ROM เนี่ยเอาไว้สำหรับแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับคอมมีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับในตัวนี้ครับนะครับ อันนี้คือผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ชื่ออุปกรณ์ แล้วแต่เราจะตั้งชื่อไว้อย่างไรนะครับนะถ้าเราไม่เข้าใจเราคัดลอกไว้นะครับนะครับนะนะอันนี้คือสำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเช็ค รหัส Product Key หรือรหัสผลิตภัณฑ์นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะใครที่ไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับนะเดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนวิธีการลง Windows ให้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างโจ้โมบายโฟนด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมพอเราเสร็จแล้วกดตัวนี้นะครับแล้วก็บันทึกครับ